กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านที่น่ารักนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Farm Simulator นะวันนี้ครับวันนี้ก็พามาอยู่ที่ map ทำถนนนะครับก็คลิปที่แล้วนะเราได้ติดค้างคุณผู้ชมไว้นะครับคลิปหนึ่งนะครับก็คลิปนี้จะเป็น EP ที่ 2 คลิปนี้ผมก็เลยเตรียมรถเกรดเดอร์นะครับผมรถเกรดเดอร์แล้วก็เปลี่ยน6ล้อขนหินคันใหม่นะครับคันนี้ทำมานานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เล่นให้คุณผู้ชมดูนะครับเดี๋ยวจะใช้ในการขนหินนะครับวันนี้ก็เอา6ล้อนะครับขนหินในไซโลนะครับผมไปเทไว้ก่อนนะก็จากนั้นนะครับใช้รถเกรดเดอร์นี่แหละนะครับผมเกรดทางนะครับผมก็เดี๋ยวจะเกรดอันเดิมด้วยนะอันเดิมเนี่ยเราใช้เป็นรถแทรกเตอร์เกรดเนาะนะครับโอเคนะครับผมมา เดี๋ยวเรามาเริ่มงานกันเลยนะครับผมคลิปนี้ต้องเสร็จนะครับถนนลูกรังของเรานะครับ งานซ่อมถนนลูกรังของเราต้องเสร็จนะวันนี้ นะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปรับงานใหม่ซะบ้างนะครับ โอเคมาก็เดี๋ยวมาเริ่มโหลดหินกันเลยครับ นี่เลย หินแบบเดิมนะครับก็เดี๋ยวไปเทไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาขับเอา รถเกรดเดอร์ไปนะครับ โอเคครับ มาครับความขี้เกียจเป็นเหตุนะ <laughs> ใช้ไซโลนี่นะฮะ นะครับใช้ไซโลโหลดนะครับผมขี้เกียจขับแมคโครรถตักนะพื้นที่มันแคบนะครับไม่ใช่อะไรนะ <laughs> ถ้าพื้นที่กว้างก็พอว่าอยู่ นะครับ มา นะครับผมก็วันที่2นะครับ รถยังจอดไว้เหมือนเดิม แทรกเตอร์รถไถ ไปเดี๋ยวเทตรงนี้เลยครับผม เดี๋ยวเทลากยาวนะครับ ไปครับผมนี่เทไปแบบนี้เลยนะ ประมาณ 2-3 รถนะครับคลิปนี้ประมาณ 2-3 รถก็น่าจะเสร็จ ผมจะได้ไปทำงานอื่นสักทีนะครับ คนอะไรวะเนี่ยแบบ รับเหมาทำถนนคนเดียวนี่ <laughs> มันจะเก่งเกินหรือเปล่าเนี่ย นะฮะ จะเก่งเกินหน้าเกินตาไปแล้วนะ ลูกน้องคนงานก็ไม่มีจ้างนะครับ หกล้อเราท่อก็จะลั่นหน่อยนะฮะ ท่อลั่นมากเลยหกล้อเรา ท่อลั่นมากเลยนะครับ ไปฮะ ลั่นๆครับลั่นๆลั่นๆหมู่บ้านเลยครับ จริงๆมันมีรถ AI ด้วยนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ก็ผมรู้สึกว่าวิ่งคนเดียวในหมู่บ้านนี่มันแบบเงียบๆเหงาๆยังไงไม่รู้ นะครับ ไปครับถอยถอยถอย เหมือนเป็นหินลูกรังซะมากกว่านะนี่ ที่เราเอามาเท ไปครับเทไปเลยครับผม อีกรถหนึ่งผมว่านะอีกรถหนึ่งนี่คือแบบพอเลย งานไวครับงานไว เอ้ยยะอี้รถมาครับแม่เฮ้ย ลูกพี่ขับซะน่ากลัวเลยนะนี่ โอ้โห ลูกพี่ขับซะน่ากลัวเลยนะเนี่ยลูกพี่นี่ฮะ เกือบล่อเอารถปูนไปซะแล้วนะรถปูนบริษัทไหนวะเนี่ย ขับนักเลงจัดเลย ไปกันต่อครับผมเที่ยวสุดท้ายนะ สำหรับ6ล้อเรานะฮะ มาครับ สุดไหมนี่ น่าจะสุดพอดีครับ ไปเอารถเกรดเดอร์ครับ เฮ้ยรถมารถมา <laughs> รถมาจากไหนวะเนี่ย รถปูนนี่มันวิ่งวน2รอบแล้วนะครับสงสัยแบบไม่มีเวียกไม่มีงานหรือเปล่าเนี่ย ไปครับจอดไว้ที่บริษัทนะแล้วก็เอารถเกรดเดอร์คู่ใจของเราไปนะ ไปกันเลยครับผม นี่รถเกรดเดอร์คู่ใจนะครับ เกรดเดอร์คู่ใจได้ออกงานสักที ไปครับไปครับเอ้ยพ้นปะเนี่ยพ้นปะเนี่ย ไม่น่าพ้นนะ ดูทรงแล้ว รถเราก็จะยาวหน่อยนะ ต้องตีวงเลี้ยวสักหน่อยนะวงเลี้ยวกว้างมาก มาแล้วครับ ตรงนี้เป็นเขตทางหลวงนะเราทำสุดแค่ตรงนี้ครับ ไป เรามาเริ่มเกรดกันเลย ครับ ไปเริ่มเกรดกันเลยครับผมเดี๋ยวเกรดรอบแรกก่อนนะฮะเกียร์หน้าดิน นะครับเกียร์หน้านี่หน้าหินนะครับ <laughs> ไม่ใช่หน้าดินหน้าหิน เป็นหินนะครับเป็นหิน โอเคครับ ไปฮะตรงนี้มีดินนะตรงนี้มันไม่เป็นไรหรอก บอกเลยเดี๋ยวเรียบกิฟนะฮะ เรียบกิฟเลย ผมบอกเลย ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น เฮ้ยรถมันไม่หลบให้ผมอ่ะ แล้วมันวิ่งวนอะไร 2-3 รอบเนี่ย มันไม่ไปไหนสักทีอ่ะไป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  เอารถปูนเอาชน ว่าแล้วมันชนผมจนได้นะ แม่โดนรถปูนชนจนได้ครับ ไป เกียร์ทางครับเกียร์ทางนะฮะ เสร็จไหมนี่ ไม่เสร็จก็เกือบเสร็จแล้ววะ นะครับ นี่บอกแล้วอย่าให้รถเกรดเดอร์ผมมานะครับเกรดเดอร์ผมมาเนี่ยบอกเลยเสร็จเลยอ่ะ ไปโอเค อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ เตอร์เราก็น่าจะหมดงานละ เดี๋ยวไปตรวจดูงานสักหน่อยครับก็ยังมีขรุขระอยู่นะนิดนึงนี่ ก็ตัวนี้มันเป็น มันมีดินผสมอ่ะเดี๋ยวเราต้องแก้ไปต้องลบดิน ต้องลบดินออกนะครับตรงนี้ เดี๋ยวไปเอารถเกรดมาใหม่ เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวเกรดมาใหม่ครับ เก็บงานฝั่งขวานะครับทีนี้ ทำไมมันเอียงแบบนี้วะน่ะ <laughs> นี่โอเค เอ้าผมไปเจอรถไอ้สองคันนี้อีกแล้ว แล้วมันไม่ไปไหนสักทีนะนี่ เมื่อกี้มันชนผมสักกระเด็นเลยนะฮะ ผมไม่เกรงใจรถเกรเดอร์ผมเลย ไปครับ เก็บงานครับ เก็บงาน เก็บงานครับ เก็บงานนะฮะ โอเค ก็น่าจะเรียบอยู่นะครับ ไม่มากก็น้อยนะ อ่ะ โอเคครับ เสร็จแล้วนะ ไป เดี๋ยวย้ายรถกลับบ้านกัน เดี๋ยวเราไปเอาเทรลเลอร์ เราก็มาเจอไอ้สองคนนี้อีกแล้ว ไอ้สองคันนี้มันวิ่งรอบเมืองนะฮะ เอาไปเอาเทรลเลอร์ครับ ไปเอาเทรลเลอร์มาย้าย รถแทรกเตอร์นะครับผม ย้ายรถแทรกเตอร์กลับนะ เราเสร็จงานแล้ว เดี๋ยว เราจะได้ไปรับงานอื่นนะครับ มาเอารถแทรกเตอร์ ไม่ใช่แทรกเตอร์ เทรลเลอร์ นะครับ เทรลเลอร์เราอยู่ไหนวะ เทรลเลอร์ อีโน่ 700 เทรลเลอร์นะฮะ นี่คันนี้ สุดหล่อประจำบ้านเรา ไปย้ายเทรลเลอร์ครับ รอบนี้เดี๋ยวรถไถเราขับกลับเลย แต่ว่าแท็กเตอร์ เอ้ย เมื่อกี้ผม อะไรวะ <laughs> สับสนกับตัวเองเลย เราจะไปย้ายแท็กเตอร์กลับนะฮะ เดี๋ยวรถไถเราขับกลับ สรุปแล้วเราต้องแบบมาขับตามไอ้สองคันนี้นะฮะ นี่ ผมเอารถผมกลับบ้านก่อน มาแล้วมาแล้ว แท็กเตอร์คู่ใจผมนะนี่ โอเคครับ รัดเชือกอะไรให้เรียบร้อยนะฮะ รัดเชือกนะครับ อู้พอดีไซโลเลย เอาละโอเคครับผมก็เสร็จสิ้นภารกิจของเรานะครับผมทำถนนนะก็ใช้เวลาไปทั้งหมด2วันนะครับ นี่เลยก็ย้ายรถกลับบ้านอะไรเรียบร้อยนะฮะ โอเคพร้อมรับงานใหม่ครับคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรครับผมคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูนะครับส่วนคลิปนี้ครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็สวัสดีครับผม